เดี๋ยวผมเดินเข้าไปหานะครับ อยู่กับที่ก่อนนะ อยู่กับที่ก่อน อยู่กับที่ก่อนนะ
ก็เต้นเต้นอาพุจิก่อนครับเต้น
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ครับผม ครับผมนั่งอยู่กับที่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมแจกนะ
ขอโทษครับ ระวังนะครับระวังนะครับระวังบาดเจ็บนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอคนที่อาพุจิแรงที่สุดครับอาพุจิแรงที่สุด
โคตรดังนะ
พัช อาพุจิพัช
ขอโทษครับ ขอโทษ
Thank you so much.
ขอโทษนะ อยากให้ทุกคนเลยอ่ะจริง
ไม่มีใครบาดเจ็บกันใช่ไหมครับ ไม่มีใช่ไหม Play hard, play hard.
ๆระวังด้วยนะครับ ระวังนะ โอ้โห ขอบคุณ ครับ
Good catch.
โอเค ครับผมวันนี้นะครับก็ วันนี้โชว์ของเรา ครบถ้วนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ครับผม
สำหรับใครที่ไม่ได้เสื้อไม่ได้กระเป๋า
ก็ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษจริงๆนะคือแต่ละคนยื่นมือมาอย่างเงี้ยทุกคนนะคือผมกดดันมากๆจริงๆนะผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอะคือจริงๆขอโทษนะผมขอโทษจริงๆขอโทษนะครับ
ใช่ผม จริง ครับผม ขอโทษจริงๆเลยครับ
คือถ้าให้ได้ทุกคนก็อยากให้ทุกคนเลยนะครับผมก็
ครับ
ขอบคุณทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับที่มาร่วมสนุกกันแล้วก็มาดูโชว์ที่พวกเราตั้งใจ
ครับผม
ทำกันมาอย่างตั้งใจมากๆนะครับผมวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผมและขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับ
ครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับ
ับ 3 2 1
Three, two, one. ไว้เจอกันนะครับ
แล้วเจอกันครับ
เจอกันครับ
เฮ้ย ลงนี่กันปะ
ลงนี้เหรอทุกคนเหรอ
ลงนู่น
บ๊ายบายครับทุกคน Thank you so much.